เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณต้อมครับ คุณต้อมเล่าว่า บ้านของผมเป็นร้านขายอาหารอีสานอยู่ติดถนน2เลน ฝั่งตรงข้ามเป็นที่ดินรกร้างหน้ากว้าง มีต้นไม้พวกต้นกระถินขึ้นเต็มไปหมด และมีคนมักง่ายแอบเอาขยะมาทิ้งด้วย ซึ่งที่ดินรกร้างที่ผมพูดถึงนี้มีเนื้อที่ประมาณ2ไร่ ฝั่งขวามือของที่ดินรกร้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดย่อมๆ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นอาคารพาณิชย์ที่มีร้านซักรีด ร้านอาหาร แล้วก็ร้านคาราโอเกะ ถนนที่ผ่านหน้าบ้านของผมเป็นถนนเส้นหลักที่มีรถราสัญจรผ่านไปมาตลอดทั้งวัน จึงทำให้บริเวณที่ผมอยู่ถือเป็นย่านเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้ ติดก็ตรงที่ว่างรกร้างฝั่งตรงข้ามบ้านของผมนั่นแหละ ที่ทำให้บรรยากาศมันคล้ายๆกับว่าจะเดินได้ไม่สุด ผมโปรยมาอย่างนี้แล้ว แน่นอนว่าเรื่องที่ผมจะเล่าเกี่ยวข้องกับที่ดินรกร้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของผมอย่างแน่นอน ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า ผีหรือวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริง จนกระทั่งได้มาเจอกับตัวเอง อย่างที่บอกว่าบ้านของผมเป็นร้านขายอาหารอีสาน ก็จะเปิดขายตั้งแต่ 10:30 นจนไปถึง ทุ่มหนึ่งโดยประมาณ ค่ำวันหนึ่ง ผมก็มาช่วยพ่อกับแม่ผมปิดร้านตามปกติเหมือนทุกวัน ผมสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเล็กๆขาวๆ สูงไม่เกิน155 รูปร่างผอม สวมเสื้อยืดสีแดง กางเกงขาสั้นสีดำ ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านของผม ซึ่งอยู่หน้าที่ดินรกร้างนั่นแหละ เธอเดินไปเดินมาคล้ายๆกับว่ากำลังหาอะไรอยู่ ผมก็ได้แต่แอบมองเธอเป็นระยะระยะไม่กล้าเข้าไปยุ่ง หลังจากที่เก็บร้านเสร็จผมก็กลับเข้าบ้าน ประมาณสัก3 ทุ่มผมขึ้นนอน ผมยังเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินไปเดินมาอยู่ตรงที่เดิม แต่แปลกตรงที่ว่ารถสัญจรผ่านไปมาไม่มีใครสนใจเธอเลย เหมือนกับว่าเธอไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น ด้วยความรู้สึกสงสัยที่มันคาอยู่ในใจของผม ผมก็เลยยืนแอบมองเธออยู่ตรงข้างหน้าต่าง เพื่อดูว่าเธอจะทำอะไร ตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางนางไม้อะไรเลย คิดเป็นห่วงว่าถ้ามีคนไม่หวังดีผ่านมาจะเป็นอันตราย ในใจของผมตอนนั้นคิดแต่อยากจะช่วยเธอ ก็เลยตัดสินใจเดินไปถามว่าเธอหาอะไร เธอมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า แต่พอผมเดินออกไปถึงที่หน้าร้าน ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเธอหายไปแล้ว ผมมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอเธอแล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่าเธอหายไปเร็วมาก แต่มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมารับเธอตอนที่ผมเดินออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็เล่าให้แม่ฟังว่าเมื่อวานผมเห็นผู้หญิงรูปร่างลักษณะแบบนี้ เดินไปเดินมาอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของเรา สรุปว่าพ่อกับแม่ของผมก็เห็นเหมือนกัน พอตกค่ำมาผมก็ช่วยพ่อกับแม่ปิดร้านเหมือนเดิม วันนี้มีผู้หญิงมายืนฝั่งตรงข้ามบ้านของผมอีกแล้ว คราวนี้เป็นผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลังให้ผม ซึ่งก็จะหันหน้าเข้าที่ดินรกร้างนั้น เธอยืนชะเง้อชะแงะมองหาอะไรบางอย่าง ตอนนั้นพอเห็นปุ๊บ ผมก็แค่มองดูแป๊บเดียว ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะเมื่อวานก็เห็นเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้แล้ว วันนั้นพ่อกับแม่ขึ้นบ้านก่อน ส่วนผมรอเพื่อนเอารองเท้าเตะบอลมาคืน ก็เลยนั่งรอที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้าน ผู้หญิงผมยาวที่ผมเห็นก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ว่าเธอหันหน้ามาทางฝั่งร้านของผมแล้ว ผมก็เลยเห็นว่าเธอหน้าตาน่ารักเชียว แต่เธอน่าจะอายุมากกว่าผม เธอยืนนิ่งๆ สวมชุดคล้ายๆนักร้องกลางคืนที่เป็นเดรสสีดำ มีอะไรเลื่อมๆปากระยิบระยับด้วย เธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนกำลังรอใครสักคน ด้วยความที่ผมเองก็อยากรู้จักเธอ ผมก็เลยถือเก้าอี้พลาสติกเดินข้ามถนนไป กะจะเอาไปให้เธอนั่งพักเผื่อเมื่อย ผมเริ่มต้นทักทายเธอก่อน พร้อมทั้งถามเธอว่า รอใครอยู่หรอครับ นั่งก่อนไหม เธอหันมายิ้มและตอบว่า รอน้องสาว ผมก็เลยถามว่า รอน้องสาวมารับหรอครับ เธอพยักหน้า ผมเห็นว่าเธอพูดน้อยเหมือนระวังตัว ผมก็กลัวว่าเธอจะไม่ไว้ใจผม ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเมื่อยก็นั่งได้นะครับ ผมตัดสินใจวางเก้าอี้เอาไว้ และก่อนที่จะเดินข้ามถนนกลับมา ผมก็บอกกับเธอว่า ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้นะครับ บ้านผมอยู่ตรงนั้น พร้อมกับชี้มือไปที่บ้านของตัวเอง จากนั้นผมก็เดินข้ามถนนกลับมา ประมาณสัก5 นาทีเห็นจะได้เพื่อนของผมก็โทรมาบอกว่าไม่ได้มาแล้ว พอรับโทรศัพท์เสร็จผมมองไปที่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว ผมก็เลยเดินข้ามถนนไปเอาเก้าอี้กลับคืนมา จังหวะที่กำลังจะข้ามถนนกลับมาผมได้ยินเสียงลักษณะเหมือนเสียงของคนร้องไห้ มันทำให้ผมรู้สึกขนลุกบริเวณท้ายทอย แล้วก็ใจวิวๆอย่างบอกไม่ถูก ผมหันหน้ากลับไปมองหาว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่เสียงก็เงียบไปแล้ว ผมก็เลยข้ามถนนกลับมาที่บ้านและเข้านอน กลางดึกคืนนั้นผมได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องผมก็เลยรู้สึกตัวตื่นขึ้น ตอนนั้นเข้าใจว่าอาจจะมีคนมาทำร้ายกันหรือเปล่าก็เลยลุกขึ้นจากเตียงไปส่องดูที่หน้าต่าง แต่มันไม่มีใคร อ่ะก็คิดว่าตัวเองหูแว่ว เลยเดินกลับไปล้มตัวลงนอน ปรากฏว่า ในขณะที่ผมล้มตัวลงนอนไปได้ไม่ถึง1 นาที มันมีเสียงแผ่วๆเย็นๆมากระซิบที่ข้างหูผมว่า ช่วยด้วย ผมนี่สะดุ้งสุดตัวลุกขึ้นจากเตียงทันที ตอนนั้นเข้าใจความรู้สึกของคำว่าขนหัวลุกเลย ด้วยความที่เสียงกระซิบนั้นดังแค่ครั้งเดียว ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าผมละเมอคิดไปเอง หรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่ารู้สึกกลัวไปแล้ว ผมก็เลยเดินไปเปิดไฟ สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั่วทั้งตัวก็คือ บนเตียงนอนของผมมีเศษของเส้นผมหล่นอยู่ ลักษณะเป็นผมของผู้หญิงผมยาวเส้นเล็กๆ 4-5 เส้นตกอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งจะไม่ให้ผมตกใจได้ยังไง ก็ในเมื่อห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนของผม ไม่เคยมีเพื่อนหรือว่าใครมานอนที่นี่ แถมที่บ้านของผมก็ไม่มีคนผมยาวเป็นฟุตแบบนี้ด้วย มันเลยทำให้ผมมั่นใจว่าต้องไม่ปกติแน่ๆผมปล่อยเศษเส้นผมนั้นไว้เพราะไม่กล้าไปแตะต้อง แล้วตัวผมก็ลงมานอนที่ห้องโถงชั้นล่าง ผมนอนอยู่ที่โซฟาไม้ซึ่งมีฟูกปูทับอีกชั้นหนึ่งและเปิดทีวีเป็นเพื่อน คิดว่าถ้าแม่ลงมาด่าก็จะได้เล่าให้แม่ฟัง ผมนอนดูทีวีไปได้สักพักก็เผลอหลับ คราวนี้ผมฝันว่ามีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน ซึ่งในฝันนั้นผมลุกจากโซฟาเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าผมเห็นผู้หญิงคนที่ผมเห็นเมื่อค่ำยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ผมจำชุดที่เธอสวมใส่ได้ เพราะมันไม่ใช่ชุดที่คนทั่วไปนิยมใส่กัน เธอยืนก้มหน้าก้มตาเหมือนกับว่าไม่อยากให้ผมเห็นหน้า ผมทั้งตกใจทั้งดีใจ รู้สึกทำตัวไม่ถูก และผมก็ถามเธอไปว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เธอพยักหน้า ผมเห็นว่ามันดึกมากแล้วก็เลยบอกให้เธอเข้ามานั่งในบ้าน จู่ๆผมได้ยินเสียงแม่เรียกผมก็เลยสะดุ้งตื่น คิดในใจว่าตัวเองชอบเขาขนาดเก็บเอามาฝันถึงขนาดนั้นเชียว แม่ถามผมว่าทำไมถึงมานอนหลับอยู่นี่ ผมก็เล่าเรื่องแปลกๆที่ผมเจอเมื่อคืนให้แม่ฟัง และผมก็พาแม่ขึ้นไปดูเศษผมบนห้องนอน และเศษผมเส้นนั้นก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหน แม่ก็พยายามซักไซ้ไล่เลียงผมว่าไปทำอะไรมา ไปเอาอะไรของใครมาหรือเปล่า แต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรพี่เลนและไม่ได้ไปเอาอะไรของใครมาด้วย และเพื่อความสบายใจแม่ก็พาผมไปใส่บาตรตอนเช้าในวันนั้น หลังจากวันนั้นมันก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น คือปกติแล้วที่ร้านของผมเนี่ยจะมีลูกจ้างคนเดียว ชื่อพี่หมิว พี่หมิวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆตัดผมสั้นบ๊อบแบบเดียวกับแม่ของผมเลย ปรากฏว่ามีลูกค้าประจำหลายคนทักแม่ผมว่าจ้างเด็กเสิร์ฟใหม่หรอพาเด็กเสิร์ฟคนใหม่มาแนะนำหน่อย หรือไม่ก็บอกว่า ได้เด็กใหม่มาจากไหนทำไมน่ารักจัง อะไรประมาณนี้ ด้วยความที่พวกเขาเป็นลูกค้าประจำก็จะรู้ดีว่าที่ร้านของผมนี่มีใครบ้างแล้วก็จะพูดหยอกล้อคนในร้านด้วยความสนิทสนมคุ้นเคย ซึ่งพ่อกับแม่ก็ตอบปฏิเสธไปว่าไม่มีใคร ลูกค้ากลุ่มนั้นก็ถึงกับหน้าเสียไปเลย อยู่มาวันหนึ่ง ช่วงเวลาที่ผมกำลังจะปิดร้านเหมือนเดิม ผมเห็นผู้หญิงมาเดินป้วนเปี้ยนที่หน้าที่ดินรกร้างฝั่งตรงข้ามบ้านของผมอีกแล้ว ผมรู้สึกคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่คนที่ผมแอบชอบแน่ๆจนมานึกขึ้นได้ว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ผมเห็นวันแรกเลย วันนี้เธอมาในชุดสุภาพเรียบร้อยเหมือนพนักงานออฟฟิศ ครั้งนี้ผมตัดสินใจเดินเข้าไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เธอตอบผมกลับมาว่า เธอมาตามหาพี่สาว ผมก็เริ่มรู้สึกเอะใจ เพราะว่าผู้หญิงคนที่ผมแอบชอบน่ะเธอเคยบอกกับผมว่าเธอมารอน้องสาว ผมก็เล่าให้เธอฟังว่าผมเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อหลายวันก่อน ลักษณะรูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาวตัวเล็กๆสวมชุดสีดำปักเลื่อมวิบวับ พอได้ยินผมพูดแบบนั้นสีหน้าแววตาเธอดูดีใจมาก และเธอก็บอกกับผมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวของเธอเอง และชุดนั้นก็เป็นชุดที่พี่สาวของเธอสวมใส่ในวันที่หายไปจากบ้าน แต่มันมีเรื่องชวนฉงนใจ แล้วทำไมคนเป็นน้องสาวถึงได้มาตามหาพี่สาวในบริเวณนี้ เธอบอกกับผมว่า เธอฝัน มันทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ ทีแรกผมไม่ได้คิดอะไรทำนองนี้เลยนะ พอได้ยินน้องสาวของเธอพูดเท่านั้นแหละ ผมถึงได้เริ่มคิด ผมก็ขอเบอร์ติดต่อคนเป็นน้องสาวเอาไว้ เพื่อมีอะไรจะได้แจ้งกัน คืนวันนั้นเลย ผมนอนไม่หลับ เพราะว่าในหัวของผมคิดแต่เรื่องของสองสาวพี่น้อง ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเหมือนที่น้องสาวของเธอพูด ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์ท่องโลกโซเชียลไปเรื่อยๆ ช่วงกลางดึก ผมได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากฝั่งตรงข้ามบ้านของผม ผมรีบลุกจากเตียงเดินไปดูที่หน้าต่าง ปรากฏว่าผมเห็นผู้หญิงคนนั้น คนพี่สาว ยืนอยู่หน้าที่ดินรกร้างฝั่งตรงข้ามบ้านของผม เธอเงยหน้าขึ้นมามองผม เหมือนกับว่าเธอรู้ว่าผมแอบดูเธออยู่ เธอยกมือขึ้นกวักมือเรียกผม จู่ๆผมก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ด้วยสัญชาตญาณอะไรบางอย่างมันบอกผมว่าเธอน่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ผมรีบหลบหลังหน้าต่างแล้วคลานไปที่เตียงนอน ในความมืดนั้นผมเห็นแววตาคู่หนึ่งปรากฏอยู่ใต้เตียงนอนของผม ผมหยุดชะงักด้วยความตกใจ จังหวะนั้นมันมีเสียงแหบพร่าดังมาจากใต้เตียงว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วค่อยๆปรากฏภาพใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก ซึ่งผมจำได้ดีว่านั่นเป็นใบหน้าของหญิงสาวคนพี่ที่ผมแอบชอบ ผมถึงกับผงะถอยหลังคลานหนีไปเปิดประตูห้องนอน แล้วรีบลุกวิ่งไปเคาะประตูห้องนอนของพ่อกับแม่ สักพักหนึ่งแม่ก็หน้าตาตื่นมาเปิดประตู ผมรีบบอกกับแม่ผมโดนผีหลอก แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง คืนนั้นผมนอนห้องของพ่อกับแม่ แต่ห้องของผมกับแม่น่ะอยู่ติดกันทำให้ผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดทั้งคืน เหมือนกับว่ามีคนอยู่ในห้องของผม เช้าวันต่อมาบ้านของผมต้องปิดร้าน แล้วนิมนต์พระมาทำบุญบ้านทำบุญร้าน รวมถึงให้พระท่านช่วยเชิญดวงวิญญาณดวงนั้นออกไปจากบ้านของผมด้วย หลังจากวันนั้นก็ไม่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านของผมอีกเลย เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่แล้ว และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็มีเรื่องที่ต่อเนื่องจากเรื่องนี้เกิดขึ้น จากนโยบายเรื่องการเก็บภาษีที่ดินที่ปีนี้จะไม่มีการผ่อนผันให้กับที่ดินรกร้างว่างเปล่าอีก เจ้าของที่ดินรกร้างฝั่งตรงข้ามบ้านของผมจึงได้จ้างให้คนงานมาทำการถางที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์ ปรากฏว่าตอนที่ถางป่ารกร้างออก คนงานพบกะโหลกศีรษะของมนุษย์ และนั่นแหละเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลย ทั้งรถตำรวจ ทั้งรถอาสากู้ภัยต่างก็พากันมาดู ผมเองก็เดินไปดูกับเขาด้วย จนเขาเอาชิ้นส่วนมาเรียงมาวาง พอผมเห็นชุดที่ศพสวมใส่เท่านั้นแหละผมนี่แทบช็อกทีเดียว เพราะมันเป็นชุดสีดำที่ยังคงเห็นการตกแต่งด้วยเลื่อมวิบวับ แม้ว่าจะเก่าและหมองไปแล้วแต่ผมมั่นใจว่าเป็นชุดของผู้หญิงคนพี่สาวแน่ๆผมรีบโทรศัพท์ติดต่อน้องสาวให้มาดูศพ น้องสาวก็ยืนยันว่าเป็นพี่สาวของเธอจริงๆตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นและเอาศพมาทิ้ง แต่ว่าผมไม่ได้ติดตามต่อว่าเกิดอะไรขึ้น และจับตัวคนร้ายได้ไหม เพราะกลัวว่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจครอบครัวของผู้สูญเสีย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ